มีไอติมโบราณแท่งละห้าบาท แล้วก็เด้งดึง ของเด็กๆเออใครอยากเสี่ยงโชคหมุนวงล้อนะครับก็มาทางนี้ ใครจะระบายสี เอาลูกมาระบายสีเด้อ ระบายสีครั้งเท่าไหร่ สี่สิบได้กี่ตัว หนึ่งตัว กระต่ายขายตัวเท่าไหร่ กระต่าย <laughs> กระต่ายป้อนอาหารไม่ได้ขาย นะครับ เอามาหาพี่ผู้ชายปลายสแน็ค อร่อยเสีย ผมได้ซีบเอาเสียไปก่อน นะก็อร่อยครับอาหารมันมันคล้ายๆกับเคบับของตุรกีอันนี้จะเป็นอาหาร เหมือน เค เอฟ ซี ประมาณนี้เหมือนมิสเตอร์แม็กโดนัลด์อย่างนี้นะครับเป็น รถทุกทักจอดนะครับมามาหนึ่งคัน มีเป็นเป็นชุดใช่ไหมมีเป็นชุดด้วยเนาะอ่าเป็นชุดร้อยสิบเก้าชุดเก้าสิบเก้าไก่วิ่งแซ่บ เป็นปลาระเบิดนะครับ นากอกเอเวอเรสต์เมียนอยู่เอออำเภอเริงนกทา ครับผมอำเภอเริงนกทา จังหวัดยโสธรส้มชา ส้มชิมพีไหนใครอยากชิมพี นี่เอามานี่เอามานี่นี่นี่มาชิม ชิมพีเดี๋ยวจะพากันชิมไรชิมพี นะครับเป็นส้มชา